สวัสดีครับ วันที่ 20 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันผึ้งโลก วันนี้ผมขอถือโอกาสแนะนำ ประวัติความเป็นมาของศูนย์โดยสังเขปดังนี้ เมื่อปีพ.ศ. 2522 กรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งข้าราชการจากกองป้องกันและกำจัดศัตรูพืชไปศึกษาอบรมวิชาการเลี้ยงผึ้งที่ประเทศอิสราเอล และได้นำกลับมาส่งเสริมที่ประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ต้องการให้ผลผลิต พืช สูงขึ้น 2. ให้เกษตรกรมีความตระหนักในการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัย
สำหรับความสำคัญและประโยชน์ของการเลี้ยงผึ้งพันธุ์แบ่งออกเป็น 2 ข้อหลักๆ ได้แก่ 1. ประโยชน์ทางด้านการเกษตร เป็นตัวช่วยในการผสมเกสรเพื่อเพิ่มปริมาณและคุณภาพให้แก่ผลผลิตพืชทางการเกษตร โดยพบว่าในช่วงที่พืชออกดอกและมีผึ้งช่วยผสมเกสรจะสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึง90%เลยทีเดียว นอกจากนั้นแล้ว การเลี้ยงผึ้งยังเป็นตัวชี้วัดการใช้สารเคมีทางการเกษตรในแต่ละพื้นที่อีกด้วย 2. ผลผลิตที่ได้จากอุตสาหกรรมการเลี้ยงผึ้งได้แก่ น้ำผึ้ง เกสรผึ้ง นมผึ้ง พรอพอลิส และไข่ผึ้ง โดยผลผลิตที่สร้างรายได้สูงที่สุด คงหนีไม่พ้น น้ำผึ้งนั่นเอง รู้หรือไม่ว่าในปี 2563 ที่ผ่านมา ประเทศไทยมีการส่งออกน้ำผึ้งไปมากกว่า 43 ประเทศทั่วโลก ในปริมาณ 7,618 ตัน คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 562 ล้านบาท จากการสำรวจทะเบียนเกษตรกร พบว่ามีผู้เลี้ยงผึ้งประมาณ 1,300 ราย และมีปริมาณการเลี้ยงมากกว่า 380,000 รัง โดยมีการเคลื่อนย้ายรังผึ้งเพื่อเก็บน้ำหวานและเกสรพืช ในภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศ ปัจจุบัน กรมส่งเสริมการเกษตร มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มในรูปแบบแปลงใหญ่ เพื่อสร้างความเข้มแข็งและมั่นคงให้แก่เกษตรกร ภายใต้การสนับสนุนของภาครัฐ และหน่วยงานภาคีต่างๆ มีแปลงใหญ่ผึ้งพันธุ์จำนวน 8 แปลง ในพื้นที่ 5 จังหวัด ได้แก่ เชียงใหม่ ลำพูน แพร่ น่าน และอุตรดิตถ์ กลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งพันธุ์มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับแปลงใหญ่พืชอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะแปลงใหญ่ลำไย ซึ่งเป็นพืชที่ผึ้งสามารถเก็บน้ำหวานมาผลิตเป็นน้ำผึ้งได้ในปริมาณสูง และเป็นที่ต้องการของกลุ่มผู้บริโภคทั้งไทยและต่างประเทศ เมื่อถึงช่วงการบานของดอกลำไย เกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งจะทำการขนย้ายรังมาตั้งเพื่อเก็บน้ำหวาน และเกษตรกรชาวสวนลำไยก็จะได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน คือการถ่ายละอองเกสรจากผึ้งจะช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดลำไยได้ถึง 9 เท่าเลย
แล้วบ่ถ้ากลัวว่าดอกลำไยจะร่วงจะโลนเนี่ยบ่เกี่ยวครับบ่เกี่ยว ถึงถ้ามันติดดีแต่แล้วเขาไปกำดอกลำไยสวยเนี่ย มันยังมาโลนเลยนะครับ แค่เพิ่งไปต้มเนี่ยบ่ถ้ากลัวว่ามันจะโลนบ่เกี่ยวครับ ผมยังยืนยันว่ามันจะบ่เกี่ยวกันครับ แล้วก็ ข้อดีอย่างผมว่าเนี่ยหนึ่ง มันช่วยผสมเกสรทำให้ เกสรผสมดีแล้วก็ติดลูกนักติดหน่วยนักนะครับ แล้วก็สองมาได้น้ำผึ้ง จากดอกลำไย
สำหรับผลผลิตน้ำผึ้งนั้น เกษตรกรจะนำไปจำหน่ายในช่องทางไหนบ้าง เราตามไปดูกันเลยค่ะ
ก็ เริ่มตั้งแต่200 ลัง มีรุ่นน้องสองคน ก็ ปฏิบัติเอง ให้อยู่อย่างนี้ก็ไปทำขึ้นมา ทำมาก็ขยายไปถึง600 ลังขยายถึง1,000 ลัง มาถึงปัจจุบันมีอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ลัง เดี๋ยวก็มาตั้งเป็น โรงงานตั้งเป็นบริษัทจนเป็นบริษัทขึ้นมาอย่างนี้ สีขาวสีน้ำผึ้งเป็นสีอะไรแล้วก็ต้องมาชิมดูว่า รสชาติกลิ่นเป็นยังไงบ้างจึงจะตีราคาให้เขา ตีราคาเสร็จแล้วสองฝ่ายตกลงขายได้เราก็จะชั่งลงมา พอชั่งลงมาเสร็จเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ QC ไปเก็บตัวอย่าง นะเก็บตัวอย่างเอาไปตรวจ เสร็จทุกอย่าง พังเรียบร้อยเราจึงจะจ่ายเงินให้ ผู้ เลี้ยงผึ้งด้วยกัน ตลาดของเราเราจะไปไต้หวันปัมมาเลสิงคโปร์ เรียกว่า จีนเนี่ยแผ่นดินใหญ่อย่างนี้ครับเราจะไปเรียกว่าใครอยู่ในเมืองไทย สะสมอาจจะเป็น 50-50 ส่งออกขายอยู่ไทยในไทย
การสนับสนุนเกษตรกรรายย่อย ในฤดูการผลิตน้ำผึ้งในปีที่ผ่านมา เกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งประสบปัญหาการเก็บและการจำหน่ายน้ำผึ้งจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและสภาพแวดล้อม จึงได้จัดทำโครงการตรวจวิเคราะห์น้ำผึ้งโดยรับตรวจน้ำผึ้งทุกชนิดจากเกษตรกรทั่วประเทศด้วยเครื่อง HPLC โดยน้ำผึ้งที่ตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ และผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข จะได้รับใบประกาศ และตราสัญลักษณ์รับรองคุณภาพติดบนบรรจุภัณฑ์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภค และได้จัดทำเว็บเพจตลาดน้ำผึ้งออนไลน์ เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าน้ำผึ้งที่ถูกต้อง อีกทั้งยังจะเป็นตัวกลางในการจำหน่ายน้ำผึ้งที่มีคุณภาพให้แก่เกษตรกรอีกด้วย
เราเป็นเกษตรกรนะคะ การจะเข้าร่วมโครงการได้คือต้องขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องกับกระทรวงเกษตรคือเป็นเล่มเขียว เล่มเขียวเนี่ยจะบ่งบอกว่าเรามีพืชอะไร มีสัตว์อะไร แม้กระทั่งเรามีผึ้งกี่รัง แล้วก็เล่มเขียวเนี่ยจะบอกว่าเราอยู่ที่ไหน เป็นการยืนยันของจำนวนเกษตรกรที่ถูกต้องหาที่ขึ้นกับทางราชการ อันนี้ก็จะเป็นการได้รับมาตรฐานฟาร์มผึ้งด้วยค่ะ มาตรฐานฟาร์มผึ้งกว่าจะได้มาเนี่ยค่ะ จะต้องตรวจรังผึ้งตัวน้ำผึ้งตัวรวงผึ้งทุกอย่างที่เกี่ยวกับผึ้งให้สะอาดปลอดภัยต่อการอุปโภคบริโภค เป็นความโชคดีนะคะ ที่มีโครงการนี้ เพราะว่าเนี่ยค่ะกว่าที่เราจะได้มาว่าเรารับรองว่าน้ำผึ้งมีคุณภาพนะคะ แต่อันนี้จะเป็นจากทางศูนย์ผึ้งซึ่งขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรเนี่ยจะออกให้เลยว่าเราเป็นอยู่ที่ไหนชื่อฟาร์มผึ้งอะไร แล้วน้ำผึ้งที่ตรวจนะประเภทอะไร เช่น ถ้าเป็นดอกลำไยออกมาก็ต้องเป็นดอกลำไยจะไม่มีผสมอย่างอื่นค่ะ แล้วก็จะรับรองออกมาให้ปีละ1ครั้ง ซึ่งขณะเนี้ยเราสามารถที่จะตรวจได้ทุกๆน้ำผึ้งทุกประเภท ถ้าเราขายทางห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าเนี่ยเราก็จะทำเอกสารเนี่ยไปประกอบคู่ให้เขาดูว่าน้ำผึ้งของเราเนี่ยมีคุณภาพอย่างไร แต่ถ้าเราขายออนไลน์นะคะ เราก็สามารถที่จะโพสต์ลงไปได้ด้วยว่าเราได้รับการตรวจประจำปีนี้มีน้ำผึ้งอะไรบ้างที่เป็นไปตามมาตรฐาน โครงการนี้ดีแน่นอนค่ะ
โครงการยกระดับเกษตรกร สู่การเป็นผู้ประกอบการด้านแมลงเศรษฐกิจ โดยบูรณาการเชิงรุก ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรที่ประกอบอาชีพด้านแมลงเศรษฐกิจ ให้สามารถก้าวข้ามขีดจำกัด สู่ความมั่นคงและยั่งยืนในการประกอบอาชีพได้
ในเบื้องต้นนะพอเรามีความคิดจะพัฒนาธุรกิจนะฮะคือปรับปรุงฟาร์มให้ไปในสู่เส้นทางธุรกิจนะ เมื่อเราเข้าไปที่ศูนย์ผึ้งเนี่ยศูนย์ผึ้งก็มีการแนะนำโครงการต่างๆ แล้วก็ ให้การสนับสนุนในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์ ซึ่งเรายังไม่มีในส่วนนี้นะฮะก็คือเราอาจจะมีธุรกิจขายปลีกอะไรอยู่แล้วมีผลิตภัณฑ์ของเราอยู่แล้ว หลังจากที่เราได้เข้าสู่โครงการช่วยพัฒนาของศูนย์ผึ้งเชียงใหม่นะครับ พอได้รับคำปรึกษาต่างๆ แล้วก็ได้ connection ทั้งจากทางอุตสาหกรรมภาคเหนือ แล้วก็โครงการของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็มีอย่างตัวแรกนี่เป็นฮันนี่คอมบูชานะครับ ในฮันนี่คอมบูชานี้ก็เป็นน้ำผึ้งหมักนะครับที่มีความหวานจากน้ำผึ้งและมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับ เวลาที่เราดื่มแล้วเนี่ยก็จะได้จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่ง ดูดีนะครับ แล้วก็ ง่ายต่อการบริโภค แล้วก็ช่วยแปรรูปน้ำผึ้งให้มีมูลค่าที่สูงขึ้นครับ
ในท้ายที่สุดนี้ ผมอยากจะฝากความห่วงใยไปยังทุกท่าน ว่า ในโลกนี้ไม่มีผึ้งไม่มีพืช ไม่มีผึ้งไม่มีอาหารสำหรับมนุษย์ครับ